รู้รู้อยู่มิควรคู่กับจอมใจ วาสนาเราแสนไกลหนักหนา แต่ความรักหากฉันใดไม่เลือนลา แค่เพียงไม่เห็นวงหน้า เหมือนว่าจะบ้าตาย สุดเหลือจะบอกเขาให้เข้าใจ ว่าเรารักเท่าใด จริงแค่ไหนทั้งใจและกาย ให้คิดเลิกรักไป เหมือนให้ตาย มันโหดร้ายเกินไปแก้วตา จอมใจไม่รักก็ไม่ต้องรัก ต้องฝืน จอมใจไม่ชื่น ก็ไม่ต้องฝืนเวทนา เพียงแต่ขอให้พี่รักภักดีสุดา ก็สุขอุรา เป็นวาสนาพี่นัก ใจเธอนั้นจะรักชอบมอบผู้ใด จะเป็นของใครเมื่อไร ไม่ห่วงเลยที่รัก ชาตินี้พี่น้อยบุญนัก เตรียมตนสู้คมรัก สร้างกุศลรอชาติไม่มี
สาบานน้ำบ่
โอ้
มึงอยากออกคู่จี
ครูยักษ์ กะบ่ต้องไปคิดหยังหลายเด้อ เรื่องมื้อวานนี่เด้อ บ่ต้องไปคิดหยังหลายดอก เพราะว่า เว้าง่ายซะ อย่าไปถือไปสาลาวเถาะ ยายยันนั่นน่ะ
โอ้ ยายยัน
อย่าไปถือไปสาลาว มันบ่หยังดอก ที่ผมมาหาครูยักษ์ ก็คือว่าผมบ่อยากให้ครูยักษ์ไปฟ้องคืน และตัวลาว กะสรุปแล้วก็คือบ่ได้ฮู้จักผู้หญิงคนนั้นแม่นบ่
แม่น
บ่ได้ฮู้จักผู้หญิงคนนั้น แต่ว่ากะ สงสัยลาวสิอยากได้ลูกเขย หลานเขยครูเนาะ ยักษ์เนาะ เจ้าว่าบ่
แม่นๆ
ก็อย่าเถาะ อย่าบ่ต้องไปซ่าลาวล่ะ คันเอาเรื่องลาวกะ มันสิซ้ำเฮ็ดบาปลาวนะ ลาวก็บ่ได้เต็ม บ่ได้นั่น บ่ได้พอปานใด ลาวก็ความอยากได้หลานเขยครูนี่ล่ะ ลาวจั่งมาเว้า แต่ว่าหันไปเว้ากับคนอื่นนี่ พี่น้องครับ หันไปเว้ากับคนอื่นนี่ ยายยันนี่ถืกฟ้องอีหลีเด้ แต่สรุปแล้วคือทิดยักษ์บ่ฟ้องคืนแม่นบ่
ครับ
บ่ฟ้องคืนดีแล้ว ดีแล้ว ครูยักษ์ดีแล้ว โอ้ย